ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการติดแผ่นเพลทนะครับ คือแผ่นเพลทเนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบ ต้นนะครับ ที่ติดวันนี้ครับ ก็ช่างก็ติดคนเดียวครึ่งวันก็เสร็จแล้วคือ วิธีการติดที่มันง่ายอย่างที่ผมว่านะครับ ก็คือถ้าเรา ตอนเราเทเสานะครับ เราใช้ลูกปูนหนุนไว้ข้างแบบดีๆนะครับ คือให้มันเท่ากันเราทำลูกปูนประมาณสองเซนครึ่งเนี่ย เราหนุนที่ปลอกเสาไว้แล้วก็ไม่ให้เหล็กแกนเสาน่ะ มันบิดเบี้ยวไปมาเวลาเราเจาะแผ่นเพลทเราเจาะแผ่นเดียวพอแล้วก็ไปทาบได้เลยทุกแผ่นนะครับ เวลาติดตั้งก็จะง่ายครับ แต่ว่าเรื่องระดับเสาก็จะมีบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงห้องน้ำนะครับ เพราะว่า จะต่ำกว่าเขาประมาณสิบเซนเพราะว่าแบบเสานี่สามเมตรคือเราเทเต็มแบบเสา แต่ว่าตรงห้องน้ำเราลดระดับพื้นนะครับ เวลานั้นก็จะ มันก็จะต่ำนะครับ จะดูต่ำกว่า ต้นอื่นๆนะครับ คืออย่างตรงนี้นะครับ ห้องน้ำมีสองฝั่งนะครับ หัวเสาจะเหลือสูงกว่านะครับ ด้านในนะครับผม แต่ว่า ห้องน้ำบ้านหลังนี้ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ก็คือซ้ายขวา ส่วนตัวนี้เสาโรงจอดรถนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าการติดแผ่นเพลท คือเราจะเว้นไว้ประมาณ ประมาณห้าเซนนะครับ ประมาณนี้เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณนี้สามสี่ห้าเซนอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อ มันจะได้เชื่อมข้างล่างได้นะครับ แต่จริงๆก็แล้วแต่วิธีการทำงานแต่ละนะครับ คือตัวนี้เดี๋ยววันนั้นเราก็จะเกลาหัวเสาด้วยนอนชิงอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงหัวเสา ต้นนี้เป็นเสาของตัวระเบียงนะครับ เสาเล็กๆ เสาหน้าห้าเสาสำเร็จนะครับ คือข้างรอบบ้านจะเป็นทางเดินเฉยๆนะครับ ตัวบ้านหลักก็จะมีอยู่ ยี่สิบต้นนะครับ รวมโรงจอดรถนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ วันนี้ครึ่งวันก็ติดเสร็จแล้วครับ ยี่สิบต้น ช่างคนเดียวนะครับ คือถ้าเรา เจาะรูแผ่นเพลท ที่มันใกล้เคียงกับตรงเหล็กแกนเสามันก็จะติดตั้งง่ายนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่เจาะเลย เราใช้วิธีเชื่อมใต้ท้องเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนั้น เราเราไม่เลือกใช้วิธีนั้นนะครับ เราเลือกใช้วิธีเจาะรูเอาก็ยากนิดนึง แต่ว่า ก็ครึ่งวันก็เสร็จนะครับ ยี่สิบต้นก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ช่างกำลังต่อเหล็ก คือผมจะทำแบบ ประกอบจากพื้นนะครับ คือเป็น สไตล์โมเดิร์นหมาแหงนนะครับ แต่ว่าผมจะประกอบบนพื้นเลยก็คือ ตัวนี้จะใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าหลายๆหลัง คือตัวอาเสนี่ยาว สิบห้า เมตรนะครับ สิบห้า เมตรห้าสิบเลยนะครับ คือตัวนี้เราจะต่อเหล็กอาเสไว้ เนี่ยครับเป็นเหล็กกาวไนท์ทั้งหมดนะครับ ยาว แต่เวลาเราประกอบเราจะไม่ประกอบตัวตัวตั้งนะครับ ตัวที่ตั้งตั้งขึ้นไปทั้งหมดเราจะประกอบแต่ดั้งนะครับ เอาเฉพาะจุดตรงเสานะครับ ตัวอื่นเราค่อยตัดเพราะว่าไม่งั้นมันจะหนักมากต้องใช้เขตยกกันนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าสูงเมตรห้าสิบนะครับ ดั้งผมจะ slope เมตรละสิบเซน ครับก็คือต้นนี้ต้นหน้าแล้วก็ตัวรองมาก็จะสั้นกว่าเมตรนึงนะครับ คือหลังคาเป็นสองขยักอ่ะ ก็เฉพาะเหล็กตัวล่างนี่ก็อยู่ประมาณหกสิบโลนะครับก็เหล็ก เหล็กประมาณเกือบสามเส้นไม่ถึงหกสิบโลนะครับ รวมไปเสร็จก็ร้อยกว่าโลแต่มันเฉลี่ยนะครับเราก็ยกขึ้นตั้งบนหนึ่งร้านเดี๋ยว วันไหนยกขึ้นติดตั้งแล้วเดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับในช่างมือใหม่นะครับผม นี่ครับเห็นนะเสาต้นนี้มันเลยต่ำนะ <laughs> นี่ครับก็มีบ้าง แต่ว่าต้นอื่นๆก็ใกล้เคียงกันหมดนะครับ คือพอดีช่วงแบบที่ลดระดับนะครับมันเลยทำให้เสาต่ำแต่ว่าเราก็เกลาต้องใช้วิธีเกลาสองเที่ยวนะครับตัวนี้ ก็คือการเกลาเนี่ยต้องมีการเสริมปลอกด้วยนะครับถ้าลักษณะนี้ นะต้องเอาปลอกเสาเนี่ยเข้าไปเสริมตัวหนึ่งเป็นตัวยูแล้วก็ เทนันชิงสองรอบนะครับวิธีเข้าแบบสองรอบแต่ส่วนต้นอื่นก็ กำลังดีครับขนาดนี้ก็เทรอบเดียวแต่บางท่านก็เทเสาแม่นนะครับก็ทีเดียวได้เลยก็โอเคครับแต่ของเราส่วนใหญ่ก็มีเผื่อไว้เกลาขนาด คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมเริ่มจะประกอบตัว เดี๋ยวช่างก็จะประกอบตัวถักเมนหลักนะครับคือถักเมนหลักตัวนี้ใหญ่จริงๆนะครับยาว สิบห้าเมตร สิบห้าเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับว่า จะเอาขึ้นยังไงนะครับเผื่อ ก็มีหลายท่านอยู่นะครับ <laughs> ที่สงสัยว่าเราจะเอาขึ้นไหวไหม คือเหล็กตัวนี้ ถ้าเกิดเอาขึ้นสี่ห้าต้องใช้คนหลายคนนะครับก็ตั้งนานๆทีเดียวสี่ห้าชุดแล้วก็ขึ้นเอานะครับ นั่งร้านหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ขึ้นวางบนนั่งร้านแล้วก็ยกอีกทีคือก็ต้องใช้คนหลายคนหน่อยนะครับ แต่ว่าขึ้นประกอบตัวเมนหลักแล้วก็ตัวอื่นก็ไม่หนักแล้วครับ จะมีจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับจุดนี้เนี่ยเสาห่างนะครับคือเสาห่างกันเนี่ย ประมาณสิบเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะถักเหล็กเลยนะครับตัวนี้ในระหว่างเสานี้ไปเสาโน้นนะครับ ตอนนี้หัวเสาแตกเนี่ยเดี๋ยวต้องซ่อมหัวเสา เนี่ยครับจุดนี้ สิบเมตร มีตัวเดียวนะครับนอกนั้นก็เสาไม่เกินสี่เมตร แล้วแล้วมีตัวนี้ตัวนี้ง่ายตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ตัวนี้หกเมตรนะ คือช่วงห่างๆก็ใช้วิธีถักเหล็กเอานะครับ เนี่ยครับเหล็กที่กองว่าเยอะๆนะครับจะไม่พอ ผมว่าเหล็กจะเอามาสองล็อตนะครับล็อตนี้ก็ คือโครงเหล็กหลังนี้หมดประมาณแสนบาทนะครับเฉพาะตัวเหล็กนะครับ ประมาณประมาณแสนแสนนิดๆนะครับค่าเหล็ก ค่าเหล็กค่าไม้เชิงชายค่าแผ่นหลังคาเดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนะครับบ้านหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรหลังคาเมทัลชีทนะครับ ใช้แบบ พี อี นะครับตัวข้างในหนาสามสิบห้าแต่แบบ พี อี เนี่ย ว่าจะหมดกี่บาทนะครับตัวบ้านหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดอีกทีนึงครับหลังจากที่ ผมขึ้นตัวโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ เหล็กที่ใช้ตัวหนาสุดก็จะเป็นตัวเหล็กมิลแปดนะครับไม้เชิงชายก็เป็นแบบเดียวตัวนี้นะครับ พวกแผ่นฝ้าก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดสี่มิลนะครับ รอบนอก เนี่ยครับแผ่นเพลทก็ถ้าติดวิธีนี้คือถ้าเรานะครับอย่างที่ผมว่านะครับ คือถ้าเราตอนที่เทเสานะครับ เราใช้ลูกปูนหนุนไว้นะครับ ให้มันอยู่ข้างแบบเท่าๆกันเวลาเราเจาะแผ่นเดียวปุ๊บมันจะเข้าง่ายนะครับมันเหล็กก็จะได้ไม่บิดเบี้ยวไปไหนเพราะว่าถ้ามันไม่ตรงบางทีเราไปบิดหัวเสามันอาจจะแตกได้นะครับแต่ก็จะมีบ้างนะครับแต่นิดหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวถักแล้วขึ้นตัวถักเมนหลักแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับผม เอาครับแค่นี้ก่อนแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ